สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะในบ้านเรานะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดูข่าวนะในแต่ละช่องเนี่ยต้องบอกว่าตัวเองดูเองยังรู้สึกได้นะครับถึงในสภาวะที่เรียกว่าจิตตกนะบางทีดูข่าว ทั้งประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจนะเรื่องของการเงินนะเรื่องของการเมืองสังคมเนี่ยนะบางทีดูแล้วต้องบอกว่า คือ ดูถึงจุดนึงอ่ะนะก็ก็ปิดดีกว่านะเพราะดูแล้วถ้าดูต่อไปนี้ทางเนี่ยจิตจะตกไปมากกว่านี้ เอาเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นดีกว่านะเอาไว้สูดอากาศให้เต็มปอดนะทำอย่างไรเช่นออกกำลังกายนะหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระนะหรือว่า นั่งสมาธิดีกว่านะให้สบายใจแล้วเวลาไปมุ่งหน้านะทำการงานของตัวเองดีกว่านะเพราะว่าถ้าเราดูข่าวเนี่ยก็จะเห็นมีแต่ข่าวเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องอ่ะนะที่มันเข้าของแพง มาจากราคาน้ำมันดิบโลกนั่นเองนะครับที่ยังไปในทิศทางสูงต่อเนื่องต่อไปซึ่งมันมีผลนะต่อการผลิตต่างๆในกระบวนการ ขนส่งต่างๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันทำให้ สภาวะความเป็นอยู่ของเราในทุกวันนี้ นะอยู่ในลักษณะที่ เหมือนถูกบีบคั้นน่ะนะทั้งจากด้านของค่าเงินที่ด้อยค่าลงเงินเฟ้อนะข้าวของสินค้าที่แพงขึ้นนะ เมื่อเรามองเห็นอย่างนี้นะประกอบกับเงินเก็บเงินออมในกระเป๋าเราใช่ไหม แล้วก็เงินที่เติมเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเดิมนะหลายคนก็ พอดูข่าวนี้มากๆเนี่ยมันจะเกิดความเครียดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะอย่างผมนี่นะก็มีอาการเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีอาการนะก็ เกิดเป็นความรู้สึกนะที่บางทีอึดอัดอยู่เหมือนกันนะอึดอัดแบบเหมือนไม่รู้สาเหตุอ่ะนะ บางทีเราฟังข้อมูลข่าวสารนะเรื่องของข้าวของแพงนะน้ำมันดิบพุ่ง นะเงินเฟ้อมาอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็มามองถึงตัวเราเองนะในภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยนะโดยเฉพาะหลายคนถ้ามีเรื่องของประเด็นหนี้สินนะผมเชื่อว่าอาจจะยิ่งอึดอัดแล้วก็อาจจะยิ่งเครียดวิตกกังวลได้ง่ายๆเลย เพราะว่าสภาวะบีบอัดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราอยู่ในสภาวะของไอ้กบต้มอ่ะนะน้ำมันก็จะคล้ายๆว่าร้อนขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง นะพอน้ำร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะมันก็จะมีความรู้สึกอึดอัดนะบางทีอาจจะไม่รู้ตัวนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะอย่าปล่อยให้ จิตใจเราอะตกเข้าสู่สภาวะ depression นะหรือว่า จิตหดหู่นะซึมเศร้านะครับ ด้วยการพยายามหมั่นฝึกฝนจิตใจตนเองนะครับให้เข้มแข็งนะซึ่งอาจจะทำได้หลายแบบนะ ถ้าใครชอบสวดมนต์ไหว้พระก็สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธินะก็ดูข่าวพอให้ทราบข่าวก็พออย่าตามเยอะนะมันเครียด หรือบางคนไปออกกำลังกายก็ดีนะเพราะว่าบางทีดูข่าวเนี่ยนอกจากจะมีข่าวเรื่องของข้าวของแพงนะเงินเฟ้อนะค่าเงินด้อยค่าแล้วเนี่ย นะเรื่องของ ปัญหาสังคมที่เราดูข่าวโอ้เดี๋ยวนี้เยอะเลยปัญหาความรุนแรงในครอบครัว นะ หลังๆนี่ปัญหายาเสพติดนะคนนี่เขาเรียกว่าป่วยจิตอ่ะมีอาการทางจิตอ่ะบางทีเสพยามาก นะสมองเสียไปละนะมีอาการเขาเรียกป่วยจิตเภทก็มีนะทำร้ายบุพการีก็เยอะ หรือแม้แต่บางทีข่าวบีบคั้นทางเศรษฐกิจการเงินน่ะหลายคนก็คิดสั้นก็มีนะคือดูแล้วมันหดหู่อ่ะนะพูดตรง นะอย่าว่าแต่ท่านเลยนะผมขนาดนะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมอ่ะ ที่ดูยังรู้สึกหดหู่เลยนะถึงบอกว่า เอ่อก็ขอกำลังใจทุกท่านแล้วกันนะแต่ว่าเราฟังข่าวพอให้ทราบข่าวก็พอถึงทิศทางเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่าไปเสพเยอะเกินไปนะไม่ใช่ว่าเรามีเวลาว่างเราเสพข่าวเยอะไปมันอาจจะเกิดสภาวะเครียดได้นะอึดอัดโดยไม่รู้ตัวได้นะซึ่งบางทีผมยังรู้สึกเลยนะผมเลยดูพอเห็นทิศทางแล้วก็ปล่อยข้ามนะครับไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำนะมุ่งทำงานการของตัวเองดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาของเราสำคัญที่ปัจจุบันนี่แหละนะเพราะว่าอนาคตก็ขึ้นกับปัจจุบันนะครับก็ขอทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยและมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคปัญหาวิกฤตไปได้นะครับก็ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ของผมนะครับก็ขอให้ทุกท่านฟังพิจารณาก่อนนะครับแล้วค่อยเชื่อนะครับและนำไปใช้โดยเฉพาะการฟังข้อมูลข่าวสารฟังเพื่อให้เรามีปัญญานะไม่ใช่ฟังเพื่อเครียดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ